สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel นายทารอตพยากรณ์ by ครูเอค่ะ ดิฉันครูเอปัทมพร นักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ เป็นการทำนายในช่วงครึ่งปีหลังของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ ดวงชะตาของผู้เกิดวันเสาร์ผ่านการทำนายไพ่ทาโร่โดยดิฉันครูเอปัทมพร นักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครโดยเฉพาะโปรดใช้วิจารณญาณในการชมค่ะ ดิฉันขอเป็นตัวแทนของผู้ที่เกิดวันเสาร์จับไพ่เพื่อขอให้ไพ่ทำนายดวงชะตาของคุณค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอาละค่ะ เราจะมาดูพลังงานของไพ่กันนะคะว่าไพ่ทาโร่ต้องการที่จะสื่อพลังงานใดให้กับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ใบแรกนะคะ ไพ่ เก้า Nine of Pentacles King of Cups Page of Pentacles The Hierophant Page of Wands Hangman Three of Wands Three uh, Four of Pentacles The Hermit Nine of Wands ใบแรกที่ได้ได้ไพ่เหรียญค่ะ ไพ่เศรษฐินี คุณผู้เกิดวันเสาร์คะ การเงินคุณจะดีขึ้นค่ะ การเงินคุณจะหาง่ายขึ้น เงินที่อยู่ในบัญชีมีมากขึ้น เงินที่คุณครอบครองมีอยู่ สรุปว่าการเงินของผู้เกิดวันเสาร์ในช่วงครึ่งปีหลังจะดีขึ้น หลักฐานทางด้านการเงินมั่นคงขึ้น มีหลักมีฐานขึ้นนะคะ คุณที่เกิดวันเสาร์บางคนอาจจะเป็นคนที่ร่ำรวยอยู่แล้ว การเงินดีอยู่แล้วนะคะ เงินคุณจะมั่นคงขึ้น คุณอาจจะมีการต่อยอดใช้ความชาญฉลาดนะคะ ในการลงทุนต่อยอดให้เงินช่วยทำงานและหาเงินเพิ่มพูนนะคะ บางคนที่ผ่านมาครึ่งปีแรกอาจจะซบเซาในเรื่องของการเงิน แต่ครึ่งปีหลังแน่นอนค่ะ การเงินคุณจะงอกเงยเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะคะ การเงินดีขึ้นค่ะ ต่อไป King of Cups ไพ่บุรุษผู้ใจดี บุรุษผู้มีเสน่ห์นะคะ สถานการณ์รอบๆตัวคุณจะดีขึ้นค่ะ สถานการณ์จะง่ายขึ้น สถานการณ์จะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น แวดล้อมไปด้วยคนดีๆ แวดล้อมไปด้วยคนที่รักคุณ และตัวคุณเองนะคะ ก็จะเปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตา ความช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ ใครๆเห็น ใครๆก็รัก ใครก็ชอบนะคะ Page of Pentacles ลูกหลานบริวารจะขยันหมั่นเพียรทำมาหากิน หาเงินเก่งขึ้น หาเงินคล่องขึ้น เงินจะงอกเงยขึ้นนะคะ คุณที่มีบุตรบริวาร คุณเขาจะช่วยคุณทำมาหากิน ช่วยคุณทำมาหาเงินนะคะ ทำให้คุณเพิ่มพูนเงินมากขึ้น ดวงดีในเรื่องของการเงินนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลัง บุตรบริวารหาเงินหาทองให้ค่ะ The High Hierophant ไพ่สังฆราช ไพ่อันเป็นสิริมงคล มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตัวคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองครอบครัวของคุณนะคะ การทำมาหากินของคุณจะเจริญรุ่งเรือง ถ้าคุณมีศีลมีธรรม อยู่บนความซื่อสัตย์ยุติธรรมนะคะ คนที่มีศีลทำอะไรก็จะเจริญรุ่งเรือง คนที่มีธรรมก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย การที่คุณเป็นคนดี การที่คุณเป็นคนเนี่ยอยู่ในศีลและธรรมนะคะ และทำบุญอยู่เรื่อยๆ คุณก็จะเจริญรุ่งเรือง มีความสุข แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายและความร้ายแรง ความเลวร้ายทั้งปวง รวมไปถึงครอบครัวของคุณด้วยนะคะ ดังนั้นพากันทำบุญ พากันสร้างกุศลจะช่วยส่งเสริมดวงชะตาของคุณและครอบครัวให้มีความปลอดภัย ให้มีความสุข และทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองค่ะ Page of Wands นะคะ คนที่อยู่ในวัยเรียนอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะคะ ในเรื่องของการเรียน ซึ่งอาจจะเป็นเนื่องมาจากสภาวะ โควิดนะคะ ทำให้การเรียนของคุณมีอุปสรรค จะต้องเรียนออนไลน์ ซึ่งอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ส่งผลให้การสอบหรือผลคะแนนเก็บหรือคะแนนสอบของคุณนะคะ มัน มันน้อยลงกว่าปกติ เพราะว่าขลุกขลักหลายอย่าง ผิดพลาดทางเทคนิคหลายอย่าง ทำให้เป็นอุปสรรคทางด้านการเรียนนะคะ ส่วนคนที่ทำงานอยู่อาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของการทำงานนะคะ อาจจะมีเรื่องของเอ่อความ ไม่เชี่ยวชาญนะคะ คุณอาจจะเปลี่ยนงานใหม่แล้วคุณยัง ศึกษางานยังไม่เก่งนะคะ ยังไม่รอบรู้ในเรื่องของสายงานที่คุณทำ อาจจะต้องทำให้คุณเนี่ยจะต้องขยันมากขึ้น หาความรู้ให้มันมากขึ้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงาน การเรียนนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะขลุกขลักมีอุปสรรคเล็กน้อย แต่ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น อย่าท้อกับปัญหาเล็กๆน้อยๆ พยายามที่จะก้าวข้ามมันให้ได้ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จค่ะ The Hangman เกิดขึ้นมานะคะ แน่นอนค่ะ ความสูญเสียทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ การที่จะให้บางสิ่งบางอย่างมันหายออกไปหรือตัดออกไปจากชีวิตนะคะ ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญกับเรา ไม่ว่าจะเป็นสำคัญทางใจหรือสำคัญในชีวิตของเราก็ตามนะคะ เราต้องย่อมย่อมเสียดายและเสียใจ แต่ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่มัน เป็น toxic มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกแย่ ทำให้ชีวิตเรามีทุกข์ การที่เราตัดมันออกไปจากชีวิต นั่นก็หมายความว่าชีวิตเราจะดีขึ้น ชีวิตเราจะไม่ต้องทุกข์ทนแบบเดิมๆอีก และเราก็มีโอกาสที่จะได้ พบเจอนะคะ กับสิ่งที่ดี สิ่งใหม่ที่จะเข้ามาค่ะ อย่าเสียใจที่จะตัดคนไม่ดีออกจากชีวิต อย่าเสียดายที่จะตัดคนที่ไม่รักเราหรือคนที่เป็น toxic ของชีวิตเราออกไป เพราะชีวิตของเราเกิดมาเพื่อมีความสุข ไม่ใช่เพื่อมีความทุกข์นะคะ ดังนั้นการที่คุณจะต้องสูญเสียคนที่ไม่รักคุณออกไป หมายความว่า คุณโชคดีแล้วค่ะ เพราะเขาต่างหากที่โชคร้ายที่สูญเสียคนที่รักเขา แต่คุณโชคดีที่คุณได้ตัดและทิ้งคนที่ไม่รักคุณ คนที่เป็น toxic ในชีวิตของคุณ ที่ทำร้ายจิตใจทำร้ายความรู้สึกของคุณออกไป ไม่ต้องเสียดายนะคะ ถ้าคุณจะต้องสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไป เพราะสิ่งใหม่ที่ดีกว่ากำลังรอที่จะงอกงามแล้วก็เติบโตในชีวิตของคุณค่ะ สามไม้เท้า ไพ่การทำงานที่ติดต่อกับคนอื่น แต่อยู่ในสภาวะของปัญหา การติดต่อกับต่างประเทศหรือติดต่อลูกค้าหรือติดต่อกับ สายงานอาจจะขลุกขลักเล็กน้อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า ในยุคนี้สมัยนี้มันมีเทคนิคหลายๆประการนะคะ ที่จะช่วยทำให้งานของคุณ การติดต่อสื่อสารของคุณมันง่ายขึ้น อย่าจมกับความคิดเดิมๆนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์คิดใหม่นะคะ คิดต่อยอด แล้วคุณจะสามารถดำเนินธุรกิจการงานนะคะ ไปได้อย่างราบรื่น การสื่อสารแบบโบราณ การสื่อสารการค้าขายแบบเดิมๆนะคะ ไม่ได้ช่วยทำให้เศรษฐกิจในยุคปัจจุบันมันอยู่รอดได้ คุณต้องปรับเปลี่ยนค่ะ เทคนิควิธีการต่างๆ คุณจะต้องเปลี่ยนให้ทันยุคทันสมัยนะคะ ดังนั้นการค้าการขายการติดต่อสื่อสารนะคะ กับลูกค้าเดิมๆที่ผ่านมา คุณอาจจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ เพราะคุณอาจจะโดนคู่แข่งคู่ค้าคนอื่น แย่งลูกค้าคุณไปได้ ถ้าคุณยังใช้เทคนิควิธีการและความสัมพันธ์สื่อสารแบบเดิมๆนะคะ คุณจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและแก้ไขพัฒนาเทคนิคการสื่อสารและการสร้าง connection ใหม่ๆเข้ามาทำให้ธุรกิจหน้าที่การงานของคุณมันเติบโตและเจริญและรุ่งเรืองไปได้นั่นเองนะคะ สี่เหรียญ ไพ่ของการมัธยัสถ์ประหยัดอดออมแน่นอนค่ะ ในยุคนี้สมัยนี้นะคะ เราจะต้องเก็บเงินสดไว้ให้ได้มากที่สุด การเก็บเงิน การ ตัดทอนภาระค่าใช้จ่ายอะไรที่ไม่สำคัญและไม่จำเป็น นั่นคือสิ่งที่ควรทำที่สุดค่ะ การเซฟตัวเองให้อยู่รอด การมีเงินเก็บนั่นคือสิ่งที่จำเป็นและสำคัญมากในยุคสมัยนี้นะคะ ดังนั้นใครที่มีสายป่านยาว ใครที่มัธยัสถ์ประหยัดเงินและมีเงินเก็บ คนคนนั้นจะอยู่รอดได้ในสภาวะโควิดแย่ๆแบบนี้นะคะ ซึ่งมันจะต้องอยู่กับเราเนี่ยมาอยู่กับเรามานานและมันก็จะอยู่กับเราต่อไปในอนาคตอีกนานเหมือนกัน ดังนั้นการประหยัดจึงเป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องให้ความสำคัญและลงมือทำเลยค่ะ อย่าฟุ่มเฟือยกับสิ่งที่ไม่จำเป็น เพราะสิ่งที่จำเป็นมันยังรอคุณอยู่ข้างหน้าอีกเยอะแยะมากมาย ถ้าคุณ ไม่ประหยัดตั้งแต่วันนี้ อนาคตคุณแย่แน่ๆนะคะ The Hermit คุณกำลังคิดที่จะ หาความสงบ คุณกำลังคิดที่จะหาทางแก้ปัญหา บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น คุณคิดดีแล้วค่ะ คุณคิดถูกแล้ว การพัฒนาตัวเองนั่นคือการสร้างสมบัติที่มั่นคงถาวรที่สุดค่ะ นอกจากทรัพย์สมบัติที่เป็นตัวเงิน ทรัพย์สมบัติที่เป็นทรัพย์สินต่างๆแล้ว ความรู้และการพัฒนาตัวเองให้มีความรู้ นั่นแหละคือทรัพย์สมบัติที่สมบูรณ์แบบที่สุด เพราะต่อเมื่อให้คุณหมดสิ้นสิ้นเนื้อประดาตัวยังไง แต่ถ้าคุณยังมีความรู้อยู่ในตัวเอง มีความรู้มาก มีภูมิความรู้เยอะ มีทักษะประสบการณ์เยอะ คุณจะฟื้นตัวเมื่อไหร่ก็ได้ คุณจะมีโอกาสหางานได้ง่าย หาเงินได้ง่าย เพราะคุณมีความรู้ความสามารถอยู่ในหัวอยู่ในตัวของคุณ ต่อให้คุณจะหมดเนื้อหมดตัวแค่ไหน คุณก็จับจะกลับมาพังงาดได้อีกครั้งหนึ่ง เพราะภูมิความรู้และความชาญฉลาดของคุณค่ะ Knight of Wands การเดินทาง ความประสบการณ์ที่คุณจะออกไปเผชิญนะคะ ได้เปิดประตูออกมาแล้ว โลกได้เปิดประตูให้คุณก้าวออกไป ค้นหาประสบการณ์ สิ่งใหม่ๆนะคะ บนโลกกว้างให้คุณได้ไปพบแล้วนะคะ โอกาสดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณ เพียงแต่คุณจะกล้าที่จะออกไปเผชิญหน้า ไม่กลัวความลำบาก ถ้าคุณกล้าและไม่กลัวความลำบาก ความเจริญจะเข้ามาหาคุณ คุณจะได้ครอบครองความสุข ความสำเร็จ และความเจริญก้าวหน้าค่ะ อย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเอง อย่าหยุดที่จะไปแสวงหาโอกาสและประสบการณ์ เพราะคุณคืออัศวินที่จะต้องออกไปเผชิญกับโลกกว้างนะคะ ประตูได้เปิดออกให้คุณแล้ว เตรียมพร้อมที่จะออกไปเสาะแสวงหาโอกาสและประสบการณ์ ถ้าในช่วงนี้มีโอกาสเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียน การงาน หรือธุรกิจก็ตาม ขอให้คุณลุยให้เต็มที่ค่ะ อย่าปล่อยให้โอกาสนั้นหลุดลอยไป มันเป็นโอกาสเดียวที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณ อนาคตของคุณ ก้าวหน้าสู่ความเจริญและความยิ่งใหญ่ต่อไปค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเพิ่มเติมนะคะว่าไพ่ต้องการที่จะบอกอะไรคุณเพิ่มเติม เดี๋ยวดิฉันจะใช้ไพ่ Ancestor Angel and Ancestor นะคะ ซึ่งจะเป็นไพ่ที่บอกและให้คำแนะนำในการใช้ชีวิตหรือหาทางออกจากปัญหาให้กับคุณนั่นเองนะคะ ไพ่ Angel and Ancestor ต้องการที่จะบอกอะไรกับชาววันเสาร์กันบ้าง ผู้ที่เกิดวันเสาร์ ใบแรกนะคะ The Moon ไพ่ The Moon Take note of intuition message นะคะ หมายถึงว่าคุณจะต้องมีแรงบันดาลใจ ในครึ่งปีนี้นะคะ คุณผู้เกิดวันเสาร์คะ คุณจะต้องสร้างแรงบันดาลใจหรือว่าหาแหล่งที่จะมาช่วยเสริมแรงบันดาลใจให้กับตัวคุณนะคะ เพื่อที่จะให้เกิดพลังใจนะคะ และก็ความคิดที่จะพัฒนาตัวเอง ความคิดที่จะออกไปหา ประสบการณ์หาความรู้นะคะหรือออกไปทำงานถ้าคุณมัวนั่งจับเจ้า กับความทุกข์ จับเจ้ากับปัญหาที่คุณมีอยู่แล้วคุณไม่ไม่หาทางแก้ไขนะคะไม่สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองคุณก็จะไม่หลุดพ้นจากความทุกข์เดิมๆปัญหาเดิมๆนะคะไพ่บอกให้คุณออกไปหาแรงบันดาลใจค่ะ ต่อไปคือไพ่ใบนี้นะคะไพ่ใบนี้บอกว่า Direction Guardian นะคะ Choose your path ให้คุณ หาเส้นทางของตัวเองค่ะ หาเส้นทางที่มันเป็นตัวของคุณถ้าคุณหลงทางอยู่ตอนนี้คุณไม่รู้ว่าคุณจะไปในทิศทางใดนะคะให้คุณเลือกเส้นทางที่จะเดินไปในครึ่งปีนี้ให้ถูกต้องนะคะตั้งใจตั้งเป้าหมายเอาไว้ ว่าคุณอยากจะทำอะไรคุณอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรนะคะอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆแค่เรื่องสุขภาพก็ได้คุณอยากมีสุขภาพที่ดีใน ในครึ่งปีนี้นะคะคุณอยากจะมีสุขภาพดีคุณก็ต้องเริ่มต้นที่จะ ทำให้สุขภาพคุณดีอ่าทำยังไงคุณสามารถที่จะไปสืบค้นนะคะทางอินเทอร์เน็ตหรืออ่านหนังสือก็ได้นะคะหรือจะไปปรึกษาผู้รู้ที่ไหนก็ได้นะคะว่าจะทำยังไงถึงมีสุขภาพดีอย่างนี้เป็นต้นถ้าคุณอยากรวยคุณก็ต้องหาวิธีการนะคะ how to how to delicious นะคะทำยังไงถึงจะรวยใช่ไหมคะคุณก็ต้องไปหาวิธีการมาหาแรงบันดาลใจหาวิธีการที่จะทำให้เป้าหมายของคุณประสบความสำเร็จนะคะต่อไปไพ่บอกกับคุณก็คือใบนี้ค่ะก็คือ Trader นะคะก็คือไพ่ Exchange Energy to Create Abundance Abundance ก็คือความมั่งคั่งร่ำรวยถึงเวลาแล้วค่ะที่คุณจะมาสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตัวเองนะคะเป็นสัญญาณที่ดีที่ว่าในครึ่งปีหลังเนี้ยคุณจะมีความมั่งคั่งร่ำรวยเพราะว่าคุณจะต้องลุกขึ้นมาสร้างแรงบันดาลใจแล้วหาวิธีทางนะคะที่จะทำให้ตัวเองเนี่ย ประสบความสำเร็จและมั่งคั่งร่ำรวยเป็นสัญญาณที่ดีแล้วที่ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปสู่ความร่ำรวยไปสู่ความมั่งมีไปสู่ความบริบูรณ์บางคนนะคะดิฉันไม่ได้หมายถึงว่าคนทุกคน จะต้องร่ำรวยแล้วคุณจะมีความสุข ไม่ได้หมายความแบบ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 นั้นนะคะก็คือ คนที่มีความสุขคือคนที่รู้จักพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีซึ่งบางคนเนี่ยก็มีความพอใจว่าถ้ามีเงินในบัญชีเยอะๆแล้วเราจะมีความสุขนี่ก็อาจจะเป็นความสุขของบางคนแต่บางคนไม่จำเป็นที่จะต้องมีเงินเยอะ ถึงแม้มีหนี้เยอะเขาก็มีความสุขได้ถ้าเขารู้จัก ตัวตนของตัวเองพอเพียงใช้ชีวิตแบบพอเพียงมีหนี้ก็ใช้ไปไม่ได้เอาหนี้มาเป็นทุกข์นะคะมีกินมีใช้มีลมหายใจก็มีความสุขแล้วบางคนมีความสุขกับความรักการที่เขามี คนรักที่อยู่เคียงคู่เขาเวลาที่เขายากลำบาก จับมือเขาไม่ยอมปล่อยเขา ให้ทนอยู่กับความทุกข์หรือลำบากลำพัง เขาก็มีความสุขแล้ว แค่เขาขี่จักรยานเก่าๆไป สองคนผัวเมียขี่จักรยานเก่าๆไป ผ่านหน้าบ้านไปดิฉันเห็นเขาก็ยังหัวล่อต่อกระซิกกันได้ ดิฉันก็ยังมองเห็นเลยนะคะว่าขนาดเขาจนอย่างเงี้ย เขาก็ยังมีความสุขเลย เพราะว่าเขาอะมีคนที่อยู่เคียงข้างเขา เดินไปพร้อมกับเขา จูงมือเขาในเวลาที่เขามีทุกข์เขาจน เขาก็ยังมีคู่ แต่เราสิบางคนน่ะนั่งอยู่ในรถเก๋ง นั่งอยู่ในรถเบนซ์ ขับอยู่คนเดียวอาจจะร้องไห้อยู่เพราะความเหงาก็ได้ มองเห็นสองคนผัวเมียปั่นจักรยานไปหัวเราะต่อกระซิกกันไป โอ้โห มีความสุขจังเลย ฉันนั่งอยู่ในรถเก๋ง นั่งอยู่ในรถเบนซ์ ฉันนี่ร้องไห้เพราะว่าโดนแฟนทิ้ง ร้องไห้เพราะว่าโดนแฟนหักหลังอย่างเงี้ย โอ้ เห็นไหมคะ ความสุขคนเราแตกต่างกันค่ะ ความสุขอยู่ที่ใจ เพราะฉะนั้นค้นหาใจของตัวเองให้เจอ แล้วคุณจะเจอความสุขค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้าง เพราะว่าเท่าที่ดูมานะคะ ความรักไม่ออกเลยในเรื่องของเอ่อคุณวันเสาร์ในเรื่องของความรัก เรามาดูจากไพ่ The Romance Angel กันบ้างนะคะ ว่าไพ่ต้องการที่จะบอกอะไรให้กับคุณวันเสาร์ในเรื่องของความรักค่ะ ไพ่บอกมาคือไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่บอกว่า let your friends help you นะคะ ask for and accept support from others นะคะ ในเรื่องของความรัก หากคุณ มีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ อย่าเก็บมันไว้คนเดียว หาที่ปรึกษาโดยเฉพาะเพื่อนที่ดีๆ เพื่อนสนิทของคุณนะคะ ซึ่งเขาก็พอจะรู้ภูมิหลังของคุณกับแฟนของคุณมาพอสมควร เพราะว่าคุณทั้งคู่สนิทกัน คุณสามารถที่จะไปปรึกษาเพื่อนๆ หรือเพื่อนสนิทนะคะ ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาด้านความรัก ถ้าคุณมีปัญหานะนะคะ เวลาเครียดๆเนี้ย เครียดๆกับเรื่องแฟนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปรึกษากับเพื่อนในเรื่องของความรักการที่เราต้องเก็บไว้คนเดียวแล้วเราไม่ปรึกษาใครเนี่ย มันบางทีมันก็ไม่พบทางออกนะ บางทีมันก็แบบว่าเครียดอะ เครียดจนคิดไม่ออกอะ แต่การที่เราได้ระบายเล่าอะไรให้ใครได้ฟังนะคะ แล้วมันก็อย่างน้อยมันก็ระบายความเครียดเนาะ แล้วถ้าคนที่เราระบายหรือว่าพูดด้วยเนี่ย เขา เขาสามารถที่จะแนะนำอะไรดีๆให้กับเราได้เนี่ย มันก็เป็นอีกหนึ่งความคิดที่บางทีเราก็คิดไม่ออกนะคะ บางทีคนอื่นเขามองออกอะ แต่เราอะมองปัญหาตัวเองไม่ออกก็มีค่ะ ใบต่อไปนะคะคือใบนี้ ในเรื่องของความรัก calling in your soulmate นะคะ your prayer affirmations and Visualization help bring you together ซึ่งหมายความว่าพลังงานในตัวของคุณ soulmate ที่เป็นเสียงของ soulmate ก็คือ soulmate ก็คือเอ่อเนื้อคู่ของคุณน่ะมันเรียกร้องนะคะหมายถึงเวลาถึงเวลาแล้วค่ะที่ความปรารถนา การเรียกร้องนะคะในจิตใจของคุณเนี่ยได้ส่งเสียงร้องเรียกให้คู่แท้ soulmate ของคุณได้ออกมาได้พบมาเจอเมื่อไหร่จะได้เจอกันสักทีคุณอาจจะไปขอพรคุณอาจจะไปวิงวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเรียกร้องภายในใจของคุณนะคะว่าเป็นโสดมานานแล้วเมื่อไหร่จะได้พบคู่แท้สักทีพลังงานนี้จะเรียกร้องและดึงดูดคู่ของคุณ soulmate ของคุณนะคะมาพบเจอกันนะคะบางคนอาจจะเป็นอย่างนี้บางคนเนี่ยแยกจากกันไปเคยรักกันแล้วแยกจากกันไปนะคะแต่ถ้าคุณเป็นคู่กันนะคู่กันแล้วย่อมไม่แคล้วกันนะคะถ้าเป็นคู่กันแล้วย่อมจะต้องกลับมารักกันกลับมาอยู่ร่วมกันมาเจอกันอีกนะคะแน่นอนค่ะดังนั้นพลังงานภายในจิตใจของคุณได้ส่งเสียงเรียกร้องนะคะให้คู่ของคุณได้มาเจอคุณนะคะก็ไปวิงวอนนะถ้าใครที่อยากจะมีคู่อยากจะเจอคู่สักทีนะคะก็ลองไปวิงวอนขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือนั่งสมาธิก็ได้นั่งสมาธิเพ่งเพ่งสมาธิให้แน่วแน่แล้วก็พยายามที่จะขอจากจักรวาลอันนี้เขาเรียกว่าพลังงานไม่ได้เพ้อฝันนะคะเรียกใช้พลังงานจิตใต้สำนึกของตัวเองเนี่ยร้องเรียกในสิ่งที่ตัวเองต้องการบางคนต้องการเรื่องของความรักต้องการเจอเจอคู่สักทีเนี่ยก็นึกไว้เรียกร้องเลยว่าอยากเจอกันสักทีคู่แท้ของเราให้มาเจอกันสักทีแล้วถ้าคุณมีพลังงานพอมี energy พอนะคะจักรวาลจะได้รับรู้และส่งนะคะส่งคนที่เป็นคู่ของคุณเข้ามาหาคุณค่ะอ่ะใบสุดท้ายสิไพ่ต้องการที่จะบอกอะไรกับคุณใบนี้นะคะ Wedding เอ้ยการแต่งงานมาแล้วค่ะ This situation involves marriage นะคะถึงเวลาแล้วที่จะเฉลิมฉลองการแต่งงานได้แล้วนะคะคนคนที่มีโอกาสที่จะมีคู่วันเสาร์นะคะใครที่มีดวงที่จะมีคู่พบคู่ครองพบคู่แท้ถึงเวลาแล้วค่ะที่คุณจะได้มาใช้ชีวิตร่วมกันถึงเวลาที่จะต้องแต่งงานกันแล้วก็ สมรักกันสักทีนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยว่าใครที่คบกันมานานแล้วเนี่ยก็คงจะได้เวลาที่เราจะได้มาใช้ชีวิตร่วมกันละนะคะ ถึงเวลาที่เราจะต้องมาแต่งงานกันละนะคะ ใครที่ยังคงมองหาคู่อยู่นะคะ คุณก็เรียกร้อง คุณก็ร้องขอนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเบื้องบนหรือเอ่อการเพ่งจิตนะคะ ส่งพลังงาน ไปไปไปร้องขอจากจักรวาลนะคะ เพื่อที่จะให้ส่งคู่ของคุณมาถึงเวมาหาคุณสักทีนะคะ ก็เหงามาหลายปีแล้ว อาจจะมีโอกาสที่จะมีคู่ได้แต่งงานกันสักทีนะคะ เอาละค่ะ ก็ การทำนายนี้นะคะ ก็คงจะครอบคลุม ครอบคลุมละว่าเรื่องของเรื่องของการเงินนะคะอ่ะดิฉันสรุปให้อีกทีนึงนะคะ เรื่องของการเงินการเงินดีค่ะ มีโอกาสที่จะทำมาหากินทำมาหาเงินได้เยอะ มีโอกาสที่จะมีเงินนะคะ มากมายร่ำรวยได้นะคะ คุณเกิดวันเสาร์ ในเรื่องของการทำงานก็มีโอกาสที่จะได้ พัฒนานะคะ การเรียนการงานแล้วก็ในเรื่องของธุรกิจไปได้ สามารถที่จะแก้ปัญหาต่างๆผ่านไปได้นะคะ พัฒนาตัวเองให้มีความรู้ความสามารถเพิ่มมากขึ้น ตัด toxic ตัดสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะะทีนี้เรามาดูเรื่องเพิ่มเติมในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพของชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรบ้างในครึ่งปีนี้ อ่าได้ไพ่ใบนี้นะคะ เรื่องของสุขภาพ สุขภาพของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น หลายๆคนนะคะ ก็จะมีการ ป้องกันตัวเองนะคะ ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บ ออกกำลังกาย กินอาหารเสริม พัฒนาสุขภาพของตัวเองให้ดีขึ้น สุขภาพของคุณจะแข็งแรงขึ้น พัฒนาดีขึ้นนะคะอ่าเรื่องต่อไปเป็นเรื่องอะไรเอ่ย สุขภาพ การเดินทาง การเดินทางจะเป็นอย่างไรบ้าง การเดินทางของคุณราบรื่นดี เดินทางแล้วมีโชคมีลาภนะคะ ดังนั้นเดินทางได้ปลอดภัย แล้วก็เดินทางแล้วก็ลองเสี่ยงโชคระหว่างทางดูนะคะ อาจจะมีโชคมีลาภค่ะ อ่าในเรื่องของ อะไรอีก เรื่องของโชคลาภอาจจะมีบ้างไหมคะ เรื่องของโชคลาภ โชคลาภ โชคลาภของคุณนะคะ มาจากการทำงานซะมากกว่านะคะ ดังนั้นโชคลาภของคุณหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองบริหารงานแล้วได้ ผลกำไรนะคะ การงานดี การเงินดี โชคลาภดีค่ะ ปัญหาอุปสรรคมีไหมคะ ปัญหาอุปสรรค ปัญหาอุปสรรคก็คือในเรื่องของความรู้สึกค่ะ คุณอาจจะตั้งความหวังไว้กับใครแล้วทำให้คุณรู้สึกผิดหวัง เพราะฉะนั้นอย่าไปหวังอะไรกับใครนะคะ หวังกับตัวเองก็พอ เพราะ การที่เราหวังกับตัวเองเนี่ย เราสามารถที่จะควบคุมตัวเราได้ จะทำหรือไม่ทำได้นะคะ แต่ถ้าเราหวังกับคนอื่นเนี่ย มันอาจจะทำให้เราผิดหวัง อย่าเอาความหวังและความสุขของเราไปห้อยไว้กับใคร ไปฝากไว้กับใครนะคะ เพราะเขาอาจจะทำให้เราต้องผิดหวัง ดังนั้น ให้มันสำเร็จอยู่ที่ตัวเรา ความสุขก็อยู่ที่ตัวเรา ความหวังก็อยู่ที่ตัวเรา เพราะเราสามารถที่จะ control ตัวเองได้ง่ายกว่าที่จะไป control คนอื่นนะคะ เอาละค่ะ ก็คงจะครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะคะ ดิฉันขอขอบคุณทุกการรับชมและทุกการติดตาม และทุกไลค์ที่กดให้กำลังใจกับดิฉันครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่เจอกันคลิปหน้านะคะ ดิฉันจะมาอ่านไพ่ส่งพลังงานบวกให้กับคุณอีกนะคะ กดติดตามกันไว้แล้วเรามาพบกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ